สองสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคุณได้จริงๆ หลายๆคนจึงเริ่มนะคะ มองหาวิธีทางที่เรียกว่าทางลัดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพัดจะมาบอก ห้า วิธีอย่าหาทำเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ได้ช่วยทำให้คุณลดน้ำหนักได้จริง ๆ ไม่ได้ทำให้คุณผอมลง และไม่ได้ทำให้คุณผอมได้อย่างยั่งยืนนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องอะไรใดก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องแหมทำเป็นฟิตและเราไม่ได้มีเพียงในช่อง YouTube เพียงเท่านั้น แต่เรายังมี Facebook I G Twitter ที่สำคัญเรามี TikTok กันนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูคลิปดีๆ ฟรีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ subscribe นะคะ ให้ช่องของเราด้วยจะได้มีคลิปดีๆ ฟรีๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ จะได้มีคลิปดีๆ ดูแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ พัดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราควรจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุมอาหารหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายสองสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคุณได้จริง ๆ แต่พัดเข้าใจนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต มันต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใช่ไหมมันอาจจะเป็นแบบความรู้สึกแบบตุยๆนิดนึงถ้าจะต้องเริ่มทำอะนะคะ หลายๆคนจึงเริ่มนะคะ มองหาวิธีทางที่เรียกว่าทางลัดนะคะ คือพัดต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ พัดเองก็เคยเป็นมาก่อนนะคะ พัดก็เคยแบบทำอะไรก็ได้อะที่ผอมอะแต่ไม่ออกกำลังกายไม่คุมอาหารได้ปะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ พัดก็ตระหนักรู้ได้เลยว่าสิ่งที่จะทำให้สามารถลดน้ำหนักได้จริง ๆ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้จริงๆนะคะ ก็คือการคุมอาหารและการออกกำลังกาย ห้า วิธีนะคะ ที่พัดจะพูดต่อไปเนี้ยเป็น ห้า วิธีที่เรียกได้ว่าหลายๆคน inbox เข้ามาถามพัดเยอะมากเลยนะว่าถ้าทำแล้วมันจะผอมลงจริงหรือเปล่า พัดต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่มีทางผอมได้ด้วยวิธีเหล่านี้แน่นอน แต่จะเป็นเพราะอะไรมาดูกันเลยดีกว่าค่ะวิธีที่หนึ่งนะคะที่อย่าหาทำก็คือพวกครีมนวดสลายไขมันต่างๆนะคะ มันก็จะมีครีมตามท้องตลาดใช่ไหมที่เคลมว่าแบบพอทาไปแล้วนะคะ มันก็จะสามารถสลายไขมันถ้าทาขาขาก็จะเล็กถ้าทาแขนแขนก็จะเล็ก พัดเคยใช้นะคะ ทุกคนสมัยเด็กตอนที่แบบยังโกงๆอยู่อ่ะเคยซื้อมาใช้แล้วแบบจากประสบการณ์ตรงเลยนะ มันไม่ช่วยให้แบบพัดผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคนนึกออกปะครีมแต่ละตัวที่ผลิตมาจากแต่ละที่อ่ะเขาก็จะมีวิธีการเคลมใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเขาอ่ะมีหลักการทำงานยังไง ซึ่งพัดคงไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าไอ้หลักการทำงานของครีมเนี้ยมันเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละที่มันก็แตกต่างกัน แต่ทุกคนลองคิดตามพัดนะว่าถ้าแค่ทาครีมอ่ะแล้วมันผอมอ่ะคำถามคือมันจะมีคนอ้วนบนโลกใบนี้ไหมมันจะมีคนที่แบบน้ำหนักเกินไหมใครที่อยากผอมก็ซื้อครีมมาทาเขาก็ผอมลงแล้ว แต่เพราะมันไม่ได้ผลไงคะทุกคนคือการลดน้ำหนักมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ สมัยก่อนตอนที่พัดซื้อมาใช้อ่ะต้องพูดเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่มากสำหรับพัดเลยนะเพราะว่า พัดอะทาครีมแล้วพัดรู้สึกว่าแบบมันร้อนมันแสบเราก็คิดว่าอ๋อมันคงสลายไขมันแหละแต่ความจริงมันมีส่วนผสมอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันระคายเคืองต่อผิวเราอะแล้วก็ทนทนใช้อะเป็นเดือนๆเลยนะคะแบบโดยที่ไม่ได้ผลอะครีมพวกนี้เราทาขาเรารู้สึกแสบขาเราทาแขนเรารู้สึกแสบแขน ทุกคนลองคิดดูนะมันจะมีแบบ moment ที่เราไปสัมผัสจุดที่มันบอบบาง เช่นแบบบริเวณหน้าเราหรือแบบบางทีเราเผลอแบบไปแบบจับแบบแถวแถวตาเราอะไรเงี้ยโหโคตรทรมานเลยอะแล้วตอนนั้นคือเด็กมากก็ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยไหมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เออ สุดท้ายแล้วก็ตาสว่างนะคะว่ามันไม่ได้ช่วยนะแต่ที่พัดบอกอะคือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะแล้วทุกคนนึกออกไหมคือถ้ามันไม่ไม่อยากจะพูดวิธีที่สองค่ะพวกอาหารเสริมนะคะที่เคลมว่าบล็อกแป้งบล็อกไขมันคือเขาอาจจะมีส่วนผสมที่สามารถช่วยบล็อกได้จริงๆนะคะแต่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าคือบล็อกยังไงอะแต่ถ้าเรากินแบบถล่มทลายมหาศาลมันบล็อกไม่อยู่ทุกคนนึกออกปะคือมันเป็นเม็ดแค่เนี้ยแล้วแบบวันวันหนึ่งเรากินอะไรบ้างเรากินชานมไข่มุกกินข้าวขาหมูกินไก่ทอดกินขนมหูกินเยอะมากคำถามคือยาเม็ดแค่เนี้ยมันจะบล็อกได้ไงทุกคนนึกออกปะคือมันแบบมันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะถ้าคุณไม่คุมอาหารถ้าคุณไม่ออกกำลังกายพัดต้องบอกเลยว่าพัดเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้มีปัญหากับอาหารเสริมนะคะคือเราจะกินอาหารเสริมอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นอาหารเสริมประเภทที่เคลมคุณสมบัติแบบเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันไม่ได้ผลตามที่เราต้องการอ่ะมันอาจจะช่วยเราได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาอาจจะมีการวิจัยว่ามันสามารถช่วยได้จริงมีส่วนช่วยแต่ต่อให้มันมีส่วนช่วยมากแค่ไหนนะคะเม็ดเล็กๆแค่นี้กับการกินอันมากมายมหาศาลของเรา มันไม่สามารถที่จะไปช่วยอะไรได้มากขนาดนั้นนะคะพัดมีประสบการณ์ตรงค่ะก่อนที่พัดจะลดน้ำหนักสำเร็จนะคะตอนพัดอยู่ปีสองเนี่ยพัดก็เคยลองกินนะคะอาหารเสริมประเภทนี้เหมือนกันก่อนที่พัดจะลดน้ำหนักได้สำเร็จเนี่ยเป็นช่วงที่แบบตัวแตกของพัดมากๆคือพัดกินเยอะมากๆแล้วแบบไม่อยากคุมอาหารไม่อยากออกกำลังกายคือฉันชอบกินสุดๆก็เลยหาอาหารเสริมประเภทนี้มาทานนะคะเพราะหวังว่าเขาก็น่าจะช่วยได้บ้างคราวนี้เวลาเราทานเข้าไปใช่ไหมคะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่พัดเป็นนะคืออุจจาระออกมาแล้วก็มีแบบน้ำมงน้ำมันออกมาแล้วคิดว่าแบบ นี่แหละนี่แหละคือคำตอบนี่แหละคือวิธีทางผอมของฉันผลปรากฏก็คือน้ำหนักไม่ได้ลงเลยจ้ะเพิ่มขึ้นอีกต่างหากก็เลยแบบคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่ช่วยวะไม่เห็นจะช่วยเลยสุดท้ายแล้วนะคะพัดก็ไม่ได้ผอมลงจากสิ่งนั้นได้เลยนะคะมีหนำซ้ำพอเรามีตัวนี้ใช่ไหมคิดว่าแบบบล็อกได้พอเราคิดว่ามันบล็อกได้ใช่ปะจิตใต้สำนึกของเราคืออะไรจิตใต้สำนึกของเราคือนางแดกก็คือแบบกินเยอะมากนะคะกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะเพราะเฮ้ยก็เดี๋ยวมีตัวช่วยไงเดี๋ยวมีตัวบล็อกไงซึ่งไม่ช่วยเลยจ้ะอ้วนขึ้นจ้ะสุดท้ายต้องกลับไปพึ่งวิธีการคุมอาหารแล้วออกกำลังกายวิธีที่สามที่อย่าหาทำนะคะก็คือรับประทานยาประเภทยาถ่ายคือยาถ่ายอะฟังดูก็รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรเขาทำมาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายไม่ใช่ยาสำหรับการลดความอ้วนนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ากินยาถ่ายเข้าไปคุณถ่ายแน่แต่ถามว่าไอ้ที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือน้ำเอยอาหารที่เรากินไปเอยถูกไหมคะอาหารที่มันตกค้างในลำไส้ของเรานะกากใยต่างๆก็คือช่วยให้เราอะสามารถระบายได้ดีขึ้นแต่สิ่งที่เราอยากจะเอาออกไม่ใช่น้ำในร่างกายไม่ใช่แบบกากใยที่อยู่ตามลำไส้แต่มันคืออะไรคะมันคือไขมันใต้ผิวหนังคำถามคือน้องไปช่วยตรงไหนน้องไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยค่ะคุณกินยาถ่ายเป็นประจำเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายหรือว่ากินมากเกินไปกินหวังผลแบบผิดประเภทแบบนี้สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีปัญหาเสียเองนะคะเพราะยาพวกนี้คือเขาก็ทำมาเพื่อวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งตอนที่เขาผลิตเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนแบบมาใช้สิ่งนี้เป็นยาลดความอ้วนหากคุณนะคะใช้ยาถ่าย คุณไปชั่งน้ำหนักมันก็ต้องน้ำหนักลงอยู่แล้วแต่คำถามคือคุณไม่ดูผอมลงแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถูกปะน้ำที่ออกไปกากใยที่ออกไปเนี่ย มันก็คือออกไปจากร่างกายเราอะพอเราไปชั่งน้ำหนักมันก็ลงแต่ไม่ได้ดูผอมลงนะวิธีที่สี่ที่พัดรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายไม่คุมอาหารคุณจะเสียตังค์เปล่านะคะก็คือการที่คุณเข้าคอร์สนะคะพวกแบบนวดสลายไขมันไม่ว่าจะเป็นนวดมือหรือว่านวดด้วยเครื่องก็แล้วแต่นะคะคืออย่างที่พัดบอกเดี๋ยวนี้มันก็คงจะมีวิวัฒนาการที่อาจจะช่วยนะคะในเรื่องที่ถ้าคุณเข้าคอร์สนี้แล้วคุณอาจจะสามารถลดไขมันได้ง่ายขึ้นจากการนวดหรือว่าจากการใช้เครื่องก็อาจจะช่วยได้นะคะแต่ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายถ้าคุณไม่คุมอาหารแล้วหวังจะพึ่งแต่คอร์สนั้นอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่คุณจะเสียตังค์ฟรีมีสูงมากๆนะคะมีสูงมากจริงแล้วคอร์สพวกนี้เป็นคอร์สที่ราคาแพงพัดเลยไม่อยากให้ทุกคนไปเสียเวลาเพราะถ้าเกิดว่าคุณแค่คิดว่าคุณไปเข้าคอร์สแล้วคุณจะผอมได้โดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะคุณจะเสียตังค์ฟรีวิวัฒนาการอาจจะล้ำหน้ามากแต่นะคะแต่มันก็แลกมาด้วยกับค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะก่อนที่คุณจะเข้าคอร์สพวกนี้คุณต้องศึกษาให้ดีนะคะว่าว่ามันจะมีผลกระทบต่อร่างกายอะไรหรือเปล่านะคะแต่หากว่าคุณคิดว่าคอร์สเนี้ยเอ้ยคุณศึกษามาแล้วมันดูแบบน่าเชื่อถือมันมีวิวัฒนาการที่แบบเป็นไปได้มันมีคนที่ทำแล้วแบบเห็นผลลัพธ์นะคะพัดก็แนะนำว่าโอเคคุณก็เสียเงินเข้าคอร์สพวกนี้ไปแต่ต้องอย่าลืมวิธีการที่เป็นใจความสำคัญหลักนะคะเรื่องของการออกกำลังกายและเรื่องของการคุมอาหารพัดยอมรับนะว่ารูปร่างความสวยเนี่ยมันสิ่งที่สำคัญแต่สุขภาพก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะคุณจะสวยแต่แบบข้างในคือพังแล้วนะคะคือกินแต่อาหารขยะไม่ออกกำลังกายร่างกายเราเสื่อมลงทุกวันนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้คุณแบบคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยข้อที่ห้าที่อย่าหาทำนะคะก็คือพวกชุดกระชับสัดส่วนต่างๆคือหลายๆคนอาจจะสามารถลดความอ้วนได้จากสิ่งนั้นนะคะแต่ว่าไอชุดกระชับสัดส่วนต่างๆเนี่ยมันจะช่วยคุณในทางอ้อมมันอาจจะช่วยคุณทำให้กินได้น้อยลงนะคะแต่ว่าหลายๆคนคิดว่าคอนเซปต์ของชุดกระชับสัดส่วนเนี่ยคือการที่พอคุณใส่ไอชุดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆทุกวันแล้วร่างกายของคุณมันก็จะแบบบีบแล้วก็เข้า shape ไปเองนะคะอันเนี้ยคือพัดว่ามันแบบมันง่ายไปหน่อยมันเหมือนกับแบบถ้าคือทุกอย่างมันทำง่ายขนาดนั้นนะคนเราก็ไม่ต้องมีศัลยกรรมแล้วถูกปะพัดถ้าพัดอยากจมูกโด่งพัดก็แค่แบบดึงมันทุกวันแล้วจมูกพัดก็จะโด่งขึ้นแต่ความจริงมันไม่ใช่อะค่ะคือมันอาจจะทำให้คุณอะใส่เสื้อผ้าแล้วดูผอมลงนะคะหรือมันอาจจะทำให้คุณกินได้น้อยลงซึ่งนั่นก็เป็นผลที่อาจจะทำให้คุณผอมลงได้แต่นะคะถ้าพูดถึงการแบบทำให้ไขมันใต้ผิวหนังของเราลดลงเนี่ย ตัวชุดเองอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนึกออกปะถ้าคุณจะผอมลงจากไอชุดพวกเนี้ยมันเกิดจากการที่คุณกินน้อยลงไม่งั้นคุณก็แบบใส่ชุดแล้วก็แบบทำอย่างอื่นไปด้วยเช่นการคุมอาหารนะคะเพิ่มเติมหรือว่าการไปออกกำลังกายเพิ่มเติมแบบเนี้ยมันถึงจะผอมสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะลดน้ำหนักได้หรือคุณจะลดไขมันได้เนี่ยคุณควรที่จะคุมอาหารและออกกำลังกายเป็นหลักส่วนวิธีที่พัดพูดไปห้าอย่างเนี้ยถ้าคุณอยากจะใช้มันนะคะคุณก็ต้องใช้มันอย่างชาญฉลาดแล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งว่า หากคุณใช้มันแล้วคุณไม่คุมอาหาร คุณไม่ออกกำลังกาย โอกาสที่คุณจะลดไขมันได้อย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ ต่อให้สิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลในทางอ้อม อาจจะทำให้คุณสามารถแบบดูกระชับขึ้น หรือว่าอาจจะทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เข้าใจหลักการที่ถูกต้อง คุณออกจากสิ่งพวกนี้ไป คุณก็จะกลับมาอ้วนอยู่ดี หรือมันไม่สำเร็จตั้งแต่แรก เพราะว่าเอฟเฟกต์ของสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีผลแบบยิ่งใหญ่ขนาดแบบมีนัยสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ หรือเอฟเฟกต์ของมันไม่ได้มีผลตรงประเด็นที่ทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้นะคะ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดยืนยันพูดเป็นรอบที่ล้านนะคะ อย่าหาว่าพูดซ้ำเพราะว่าอยากให้เข้าใจจริงๆว่าต้องคุมอาหารต้องออกกำลังกาย จะเป็นวิธีที่ทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะคุมอาหารอย่างจริงจังออกกำลังกายอย่างจริงจังอยากที่จะวางแผนการคุมอาหารการออกกำลังกาย เลือกโปรแกรมให้มันเข้ากับร่างกายของตัวเรานะคะพัดมี Ebook ที่พัดเขียนนะคะ ทั้งหมด สาม เล่มนะคะ ครอบคลุมทุกเรื่องที่พัดพูดไปแล้ว คุณสามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ ได้ทาง ไลน์ แอดหรือว่าทาง Facebook นะคะแหมทำเป็นฟิตได้เลย หากยังมีข้อสงสัยใดนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย